สวัสดีทุกท่านไป ต่อดักกุ้งนะพี่น้องเอ้ย ไปเด็กๆทั้งสองตัว วิ่ง ไปต่อดักกุ้งนะพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินทุกท่าน ไปต่อดักกุ้งนะกลับจาก ลุยงานจิตอาสาก็มาลุยงาน หารายได้เสริมเนาะ นะครับ เมื่อวานนะเมื่อเช้าได้แปดสิบบาทนะทุกท่าน เอากุ้งไปขายได้แปดสิบนะฮะ ตอนนี้คืน ได้เงินคืนหัวหารแล้วที่เหลือเป็นค่ากำไรแล้ว ได้วันละหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบก็เอานะทุกท่าน ดีกว่าไม่ได้สักบาทเลย เสริมเติมเงิน YouTube กันไป ลำพังเงินเดือน YouTube นี่เดือนหนึ่งก็ หกเจ็ดพัน รายได้จากการขายกุ้ง ถ้าได้ทุกวันนะวันละร้อยนะจะดีมากเลย ถ้าสมมุติว่าขายกุ้งได้วันละหนึ่งร้อยนะ เดือนหนึ่งก็สามพันแล้วทุกท่าน แต่นี่มันไม่ได้หรอกบางวันก็ได้สี่สิบ บางวันก็ได้ หกสิบ เมื่อเช้าได้เยอะหน่อยแปดสิบนะฮะ เออ ไป ไปต่อกุ้งพี่น้องเอ้ย ทั้งกินทั้งขายนะพี่น้องเอ้ยไม่ใช่ว่าขายอย่างเดียวนะ เมื่อเช้าก็แบ่งให้พ่อไปยี่สิบบาทนะแบ่งแบ่งไปประมาณยี่สิบบาทนี่แหละแล้วก็เก็บไว้กินนิดนึง นะ เออไป อ่ามาถึงจุดหมายแล้วท่านที่ต่อกุ้ง เออ ขอให้มันมาเด้อพรุ่งนี้ ได้สักแปดสิบอีกก็ยังดี นะท่าน เดี๋ยววันนี้จะพา เอฟ ซี ลงน้ำไปด้วยกันนะ อ่าลงน้ำไปด้วยกัน สาธุขอให้มันมาเด้อ อ่าจะพา เอฟ ซี ลงน้ำวันนี้ ลงน้ำไปด้วยกันนะทุกท่าน ไปไปด้วยกันวันนี้ อืม โอ้ หินเยอะเฮ้ยตรงนี้ หินเยอะหินเยอะ อืม ไปหนึ่งตัว อ่าสองตัว น้ำเริ่มแห้งเรื่อยๆแล้วทุกท่าน สามตัว มันไม่ถนัดนะท่านเดี๋ยวให้ เอฟ ซี อยู่บนบกดีกว่า มัน ไม่ค่อยได้นะ เออ อยู่บนบกเนาะ อยู่บนบกนะทุกท่าน ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ มือมันต้องสองข้างอะนะ ข้างเดียวไม่ค่อย work หาอะไรมาทับขากล้องกัน เดี๋ยวลมพัดหงายท้อง